สวัสดีครับผม หนุ่มนครย่างครับ เจอกันอีกแล้วครับผม มื้อนี้สิมาแบบมีสาระจักหน่อยครับผม มีสาระนิดนึงครับ เพราะว่าอาจสิไร้สาระมาเยอะแยะครับผม หลายคลิปนำนะครับผม มื้อนี้สิมีสาระมาบอกนิดนึง แล้วเป็นคำคมที่แบบว่าอยากให้ FC แล้วก็แฟนคลับ เอาไปประยุกต์ใช้นะครับผมกับชีวิตประจำวัน หรือแม้กระทั่งคนที่มีเป้าหมายสูงๆนะครับผม ผมว่ามันอาจสิใช้ได้ เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบมีเป้าหมายแบบสูงแฮงอีหลีครับผม แล้วเรื่องประโยคและคำคมพวกนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันสิซอยได้หลายครับผมนะครับ ผมอ่านพ้อในหนังสือที่แบบหลายหลายหลายเล่มแฮงครับผม ผมเป็นคนที่มักอ่านหนังสือ แต่ผมบ่ค่อยมีหนังสืออยู่บ้านนะครับ ผมอ่านใน YouTube คือกันกับแฟนคลับแหละครับผม <laughs> แล้วก็เป็นคนที่มักฟังนะครับผม เพราะผมบ่ค่อยได้ใช้เงินกับพวกความรู้ เสาะหาความรู้ปานใดครับผม ทุกมื้อนี้มันกล่องความรู้มันมีอยู่หลายหลายอย่างหลายหม่องแฮงครับผม อยากให้ FC ไปประยุกต์ใช้ครับผม เลยจะเอามาฝาก ประโยคพวกนี้เป็นคำคมครับ คำคมของนักบุญผู้หนึ่ง ผมก็เห็นหลายคนแล้วที่เว้าครับผม ในหนังสือหลายเล่มนะครับ ของนักบุญแอฟริกาคนหนึ่งครับผม คนแอฟริกานะครับผม แกเว้าไว้ว่า the money นะครับ the money is the money แล้วก็ให้ฮู้จักแยกแยะนำครับผม ถ้าผู้ใดฮู้จักแยกแยะเงินกับการซื้อกับการให้ได้นี่ ผมว่าสิประเสริฐ และก็อาจสิเจริญรุ่งเรืองนะครับผม ในความคิดของผมนะครับ แต่ก็อยากให้ ที่อยากจะมาบอก FC นี่อยากให้เอาไปประยุกต์ใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็คนที่มีเป้าหมายคือผมนะครับ แกบอกว่า the money ประโยคพวกนี้คมแฮง <coughs> คุณสามารถซื้อที่อยู่อาศัยได้ แต่คุณไม่สามารถซื้อบ้านที่ร่มเย็นได้นะครับ คุณสามารถซื้อนาฬิกาได้ แต่คุณซื้อเวลาไม่ได้นะครับ คุณสามารถซื้อเตียงนอนได้นะครับ แต่คุณไม่สามารถซื้อการนอนหลับของคุณได้ คุณสามารถซื้ออาหารการกินทุกอย่างของคุณได้ แต่ถ้าคุณไม่รักษาสุขภาพให้แข็งแรง คุณก็ไม่สามารถซื้อสุขภาพแข็งแรงของคุณได้ คุณสามารถซื้อประกันภัยได้ แต่คุณไม่สามารถซื้อความปลอดภัยได้ เพราะว่ามันแขวนคอของคุณตลอดเวลานะครับ ผมก็เลยอยากสิเอามาฝากแฟนคลับ FC ว่าเงินเนี่ย มันอาจจะซื้อทุกอย่างบ่ได้ มันอาจจะซื้อความสุขได้ 100% บ่ได้นะครับ แต่ว่าคนเฮานี่ขาดเงินบ่ได้นะครับ เงินนี่อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งเลยของชีวิตคนเฮาซุมื้อนี้ครับผมนะครับ เก็บเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็ฮู้จักแยกแยะนะครับ มันสิมีความหมายต่อชีวิตเจ้าอีหลีนะครับ ฝากไว้ให้คิดครับผม ฮักกันแพงกันครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับผม อย่างที่ผมบอกไว้นะครับผม สาระพวกนี้นี่เก็บเอาไปใช้ได้ครับผม เสาะหาครับผม เงินเนี่ยบ่จำเป็นต้องใช้ได้ทุกอย่างครับผม แต่ว่าถ้าฮู้จักเสาะหา มันก็มีประโยชน์นะครับ รักษาสุขภาพทุกคนครับผม หนุ่มนครยางครับ เอาสาระดีๆนี้มาฝากครับผมนะครับ แยกแยะ the money นะครับ <laughs> ร่างกายมาก่อนครับผม จิตใจตามมาทีหลังครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ